โลกที่น่ากลัว บทความโดยดังตฤณ ร่วมจัดทำโดยณทิตามงคลสิริ สวภาคศักดิ์ศรีสว่างณัฐวดีมาลาวงศ์ โลกที่น่ากลัวคือโลกที่ไม่มีใครฟังใคร เพราะมัวแต่เอาใจเสียงปีศาจในตน ประดุจคอยดูว่านายท่านอยากได้อะไร ต้องการให้พูดอะไรออกไป บังคับให้ทำอะไรทันที โดยไม่ต้องมีสำนึกผิดชอบชั่วดีมากั้น โลกที่น่ากลัว คือโลกที่ไม่มีใครฟังหัวใจตัวเอง อย่าว่าแต่จะให้ได้ยินเสียงเทวดาในตน เพราะมัวแต่ฟังเสียงเรียกร้องจากโลกมายา ตามหาภาพและเสียงยวนยั่ว หวาดกลัวแต่จะตกยุค ได้เป็นสุขต่อเมื่อจุ่มหัวลงในอ่างน้ำเมา และโศกเศร้าถ้าต้องจำใจลืมตาดูความจริง โลกที่น่ากลัว คือโลกที่ผู้คนหน้ามืดตามัว หวาดกลัวกันและกันเมื่อเข้าใกล้ ระวังว่าใครจะเข้าชกจากด้านหน้า ระแวงว่าใครจะแทงมาจากข้างหลัง ไม่ต้องถามหาว่าจิตสำนึกอยู่ที่ไหน ใครมือยาวสาวได้สาวเอา ใครพลาดล้มเป็นต้องจมดินด้วยรอยเหยียบซ้ำ โลกที่น่ากลัว คือโลกที่ผู้คนเลิกไหว้พระไหว้เจ้า เพราะเกรงโดนหลอกให้ไหว้อลัชชีแทนผู้ทรงศีล แต่ที่หันไปไหว้ผีสางแม่นางโก้งกลับไม่หวั่น เพราะเชื่อว่ากำลังนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของจริงจะยิ่งใหญ่ได้ต้องมองไม่เห็น ความเกรงกลัวสิ่งมองไม่เห็นด้วยตาเท่านั้น จึงจะได้ชื่อว่าเป็นสิริมงคลอันไพบูลย์ โลกที่น่ากลัว คือโลกที่ใครต่อใครพร้อมใจกันเลิกศรัทธาความดี ปิดใจฟังเสียงสวรรค์ หันหลังให้ประตูนิพพาน เพราะไม่มีใครดีจริงให้ดู มีแต่กูดีกว่าคนอื่นให้เห็น กำลังใจออกตัวก้าวแรกจะมาแต่ไหน แล้วใครจะเป็นคนเริ่มต้นก่อนได้ โลกที่น่ารัก คือโลกที่ไม่มีใครเอาด้วยกับโลกที่น่ากลัว ไม่ต้องมัวรอใครนำ ไม่ต้องผลัดให้ใครทำก่อน เริ่มจากความมีแก่ใจ ยืนอยู่ข้างหัวใจสีขาวแห่งตน ราวกับไม่มีอาญาใดมาขวางได้ โลกที่น่ารัก คือโลกที่คนพร้อมจะฟังคนและพูดกับคนอย่างคน ใจจดใจจ่อกับคำดี พากันมีใจเป็นธรรม สวรรค์บนดินจะปรากฏ นรกหลังตายจะหายสูญ